มันก็ประกอบไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายมากนักนะคะ เพราะบางที เหล็กที่เขาให้มาเนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด เพราะงั้นอุปกรณ์ที่มีก็คือคีม เอาไว้ดัดดัดมันถ้ามันเบี้ยวนะคะ แล้วก็ไขควง หัวจีบแบบนี้นะคะ เนี่ยตอนแรกเราก็แล้วก็มีแบบให้ค่ะ มันก็จะมีตอนที่เขาส่งมาก็จะ จัดเหล็กมาเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ก็จะเขียนให้ว่าตัวอักษรอะไรตัว E อย่างเงี้ย ตัว E ตัวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหมด แล้วก็ทำตามแบบเนาะ เนี่ยตอนประกอบตรงนี้แหละ บางทีมันจะใส่เข้าไปไม่ได้ มันจะเบี้ยว เหล็กมันไม่ได้ขนาดเนี่ย เราก็ต้องหมุนหมุนเนี่ยค่ะ ให้รูมันเนี่ย ให้มันเป็นรูตรงกัน แล้วก็มีตัวแกนกลางตรงนี้ แล้วเขาก็ให้น็อตมาอย่างนี้ค่ะ เราก็เสียบไปในนี้ ก็ใช้ไขควง ปากจีบ เสียงเครื่องบินมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ยังไม่ต้องขันแน่นมากก่อนเผื่อไปปรับ นี่ก็ ประกอบร่างไปเรื่อยๆค่ะ วันละนิดวันละหน่อย นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องประกอบตรงนี้ให้หมด แล้วมันก็จะเป็นภาพตามภาพเนี้ยค่ะ ก็ขันยากอยู่เหมือนกันนะคะ มันต้องใช้แรงนิดนึง ถ้าเราวางรูให้ตรงกันเนี่ยค่ะ มันก็จะขันได้ง่ายอยู่ แต่มันก็ต้องใช้แรงเนาะ พอเราประกอบได้ สองฝั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะยากสุดต้องเอาสองด้านเนี่ยค่ะ มาประกบกัน ซึ่งบางทีรูมันไม่ค่อยได้ไง
ค่ะ สุดท้ายนะเราก็เอา
ต้อง
สองฝั่ง มาใส่ ซึ่งมันจะหมุนยากอะ่ะ หนิงว่ารอบหน้านะ อันหน้าเนี่ย เราทำส่วนโค้งก่อนดีกว่า มันน่าจะง่ายกว่า มันจะหมุนไม่ได้อะ เจอน็อตแย่ๆอยู่ตัวนึงค่ะ มันไม่สามารถจิ้มไปได้เพราะมันไม่มีร่อง นี่ไง ซื้อของจีนก็แบบนี้แหละค่ะ ต้องทำใจ เดี๋ยวต้องไปหาน็อตใหม่ของเรา แย่ไม่ได้ค่ะ เซ็งเลย อ่ะซุ้มเราเสร็จไปแล้ว1ซุ้ม เดี๋ยวทำต่อ ซื้อมาทั้งหมด4อันค่ะ ซุ้มหนึ่งก็ประกอบ เองด้วย แรงผู้หญิงนะคะ ก็ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน หญิงขอแนะนำว่าให้ทำตรงส่วนโค้งก่อนนะคะ แล้วค่อยทำส่วนตรงมาประกอบกัน น่าจะง่ายกว่าค่ะ อันนี้ได้ส่วนโค้งแล้ว เราต้องต่อแนวตรงเนี่ยค่ะ โดยให้รูมันตรงกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รูที่ใส่น็อตอะค่ะ ต้องให้ตรงทุกรูก่อนนะคะ จะได้ง่ายในการที่เวลาเราเอาแกนน็อตใส่เข้าไปแล้วเอาแกนกลางมาวางเนี่ยค่ะ ขันกันนะคะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยขันให้แน่นใหม่นะคะ ต่อให้ตรงก่อนเพราะว่าบางอันน่ะ มันต่อยากเพราะว่ามันจัดมาไม่ดีอะรูมันไม่ตรงกัน เราต้องเอาใช้ครีมบีบเข้าบีบออกเนี่ยค่ะ นี่มันจะง่ายขึ้นค่ะ ถ้าแบบนี้เสร็จทั้งโครงแล้วนะคะ นี่ เราก็ยึดน็อต ฝั่งหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็กลับด้านมันเพื่อจะยึด เนี่ยค่ะ ยึดด้านล่างนะคะ หลายชิ้นแหละ มันจะประกอบยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมีความหนา ของสีที่เขาทา เพราะงั้นนะ แนะนำเลยค่ะ เอาครีมอะไรก็ได้ค่ะ ขูดขูดมีดหรือครีมนี่นะคะ ขูดขูดให้มัน สีมันออก เพื่อที่เราจะเอา อีกอันนึงมาใส่ได้แบบ เนี่ย โดยง่าย ตอนใส่ก็ต้องหมุนแบบนี้นะ หมุนด้วยค่ะ หมุนแล้วก็บิดเข้าไปไหมคะ มันก็จะรูตรงกัน ไม่งั้นน่ะแบบยากมากเลยอ่ะ จนแบบหญิงเนี่ยมือแดงไปหมดแล้วอะค่ะ ยากเลยเห็นไหมคะ ก็ใช้วิธี เอาไขควง บานไอ้ตัวนี้ อ้ามันอีก อ้ารูมัน ต้องหาวิธีนะคะ ให้มันประกอบง่าย แต่ตอนแย่มันใส่ถุงมือมันไม่ถนัดอะ มันลื่น เนี่ยเพื่อนๆก็หมุนๆเนี่ยเห็นไหม มันจะง่ายละ แต่กว่าจะง่ายค่ะ เหนื่อยเอาการเนี่ย หนิงบอกวิธีให้แล้วนะคะ ถ้าใครจะซื้อมา เราต้องประกอบเอง เราก็ต้องมีวิธีเนาะ ไม่งั้นเราเหนื่อยเลยค่ะ
โอ้แม่สุดยอดเลย มาแอบทำอยู่คนเดียว แม่
ไม่มาตอกตอนนะตอกแล้วเบาๆ
แม่แล้วมันต้องฟังเลยไหมมันอย่างงองแงงอ่ะ
ถ้าหนึ่งเหี่ยวเลยก็ไม่บอกได้
อืม
ถ้าหนึ่งกันเลย
อ๋อแม่จะเอาไอ้นี่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ว่าท่านหนึ่งเหี่ยวเลยก็ได้
อ๋อโอ้มันจะขึ้นไหวไหมแม่
เอาทางนี้ก้อนมันรู้เตะตกลงไม้เลย
อ๋อเดี๋ยวขอคำ
ไม่ไหวเลยแต่นี้ฉับไม้
ไอ้นี่คือถั่วพูแม่จะเอา
อันนี้
มาพัน
จะเหี่ยวเลยก็ได้ มันตกทั้งนี้
คือเหล็กมันไม่ได้แข็งแรงมากค่ะเพราะงั้น
นั่นไปอยู่ด้านนี้ไม่ทำหรอก
ถ้าไม่มีพายุมากแล้วแม่นะมันก็คงอยู่ได้อยู่
นี่พายุมาก็ ถ้าเราตกใหม่นี่ก็อยู่ได้ไหมนี่ตกไปจากที่
สวยงามมากวันนี้โอ้โหท้องฟ้าเนาะ
อันนี้เดี๋ยวทีนั่งอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องมาที่เขาก็ได้ ไม่ได้
ทีนี้ก็เหลือแต่เอาพวกผักเลื้อยได้มาปลูกนะคะ สวยงามมากเลย แต่ความแข็งแรงความทนทานก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้สักกี่เพลา <laughs> เพราะว่ามันเป็นเหล็กเล็กๆอ่อนๆค่ะ แต่ก็ปลูกต้นไม้อ่อนๆอย่างพวกถั่วพูเนี่ยมันก็ได้อยู่ ไม่เป็นไร
ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ